สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องดูทุกแนวนะ คลิปนี้เราก็อยู่กับการรีวิวซีรีส์จากทาง Netflix เรื่อง Emily in Paris Emily ในปารีสครับ ยอมรับตรงๆนะครับว่าที่ผมอยากดูซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยเหตุผลหลักๆเลยนะ เพราะว่าตัวนางเอกเลยครับ เพราะเห็นจากหนังตัวอย่างแล้วเนี่ย Lily Collins ครับที่มารับบทเป็นเอมิลี่เนี่ยน่ารักมากครับ น่ารักจัดๆน่ารักจนอยากดูเลยนะ แล้วก็คิดว่ามันน่าจะเป็นซีรีส์ที่เบาๆ ที่สามารถดูเพื่อพักสมองในวันที่เหนื่อยๆได้ครับ ก็เลยไม่พลาดที่จะกดเข้าไปดูซีรีส์เรื่องนี้ครับ หลังจากที่ผมดูซีรีส์เรื่องนี้จบเนี่ยบอกเลยว่าสมใจอยากครับเพลินมากคล้อยตามไปกับความน่ารักของเอมิลี่สุดๆเลย และเป็นซีรีส์ที่ไม่ได้มีเนื้อหาหนักหน่วงอะไรมากครับ กับเรื่องราวของเอมิลี่คูเปอร์สาวสวยใส ที่ได้ย้ายไปทำงานในกรุงปารีสครับเมืองในฝันของใครหลายๆคนนะ และการที่เอมิลี่ได้ไปทำงานที่ปารีสเนี่ยนอกจากความสวยงามและความรื่นเริงที่เธอได้พบแล้วนะครับเธอยังต้องเจอกับความยากลำบากอีกไม่น้อยเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นกำแพงเรื่องภาษานะครับเพราะว่าเธอพูดภาษาฝรั่งเศสไม่ได้นะ และความเหงาที่ต้องห่างไกลจากคนรัก รวมถึงนิสัยของคนปารีสที่ไม่ค่อยเป็นมิตรนักนะครับทั้งคนรอบตัวและคนที่ทำงาน แต่เอมิลี่ครับเธอเป็นคนที่สดใสเป็นคนที่มองโลกในแง่บวกนะ และเธอจะใช้ความสดใสนี้ของเธอผ่านอุปสรรคในปารีสได้หรือไม่ก็ลองไปเอาใจช่วยเธอกันในซีรีส์เต็มๆทาง Netflix นะครับ การเดินเรื่องของซีรีส์เนี่ยจะเดินเรื่องแบบเรียบๆง่ายๆนะครับไปกับชีวิตของเอมิลี่นะกับการทำงานแล้วก็การแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าครับที่มีมากดดันเธออยู่เรื่อยๆนะก็อย่างว่านะครับสาวมะกันไปอยู่ท่ามกลางของคนปารีสตัวซีรีส์ก็จะสื่อให้เราได้เห็นมุมมองที่แตกต่างกันสุดกูของสองสัญชาตินี้นะครับและน่าสนใจนะครับเมื่อความคิดแล้วรูปแบบการทำงานเนี่ยมันต่างกันปัญหามันก็เกิดครับแต่ตัวเอมิลี่เนี่ยก็แสดงถึงพลังบวกให้เราได้เห็นอยู่เสมอนะครับใช้ใจดีสู้เสือนะแล้วพยายามแก้ไขปัญหาต่างๆที่เธอต้องเจอครับผมว่าเขาสื่อมุมมองพวกนี้มาได้ดีนะครับให้แรงบันดาลใจในการทำงานของเราได้นะว่าเราจะทำไงเมื่อเจอสถานการณ์กดดันในที่ทำงานนะครับมันเป็นซีรีส์ที่ดีนะดูแล้วได้ประโยชน์มากเลยนะครับมันเลยทำให้เราได้คล้อยตามแล้วก็ดูเพลินไปกับการเดินเรื่องของซีรีส์เรื่องนี้ครับสำหรับใครที่อยากได้พลังบวกให้กับชีวิตหรือเบื่อคนที่ทำงานเนี่ยผมมองว่าซีรีส์เรื่องนี้น่าจะช่วยได้เยอะเลยนะครับเกี่ยวกับมุมมองในการทำงานแล้วก็การใช้ชีวิตนะครับแก่นสารสำคัญของเรื่องเนี่ยมันอยู่ตรงนี้ครับไม่ว่าจะเจอเรื่องร้ายแรงแค่ไหนเอมิลี่ก็จะผ่านมันไปให้ได้นะครับและไม่ว่าจะรู้สึกโดดเดี่ยวมากเท่าไหร่ก็ตามนะแต่ถ้ามีพลังบวกครับมันจะดึงมิตรภาพใหม่ๆเข้ามาหาเองครับตรงนี้น่าสนใจแล้วก็น่าเอาเป็นแบบอย่างมากเลยนะครับและอย่างที่บอกครับว่าตัวซีรีส์เนี่ยพูดถึงนิสัยที่ไม่ค่อยเป็นมิตรของชาวปารีสด้วยตรงนี้เราก็จะได้เห็น การใช้ชีวิตของคนที่นั่นครับ ทั้งรูปแบบในการทำงาน แล้วก็ทัศนคติในมุมมองกับสิ่งต่างๆนะครับ บอกเลยว่าดูซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยเหมือนได้เปิดโลกใหม่เยอะมากเลยนะครับ เราจะได้ทำความเข้าใจผู้คนในปารีสไปพร้อมกับเอมิลี่เลยครับ เพราะเธอเองก็ไม่รู้อะไรมากนะ แล้วค่อยๆซึมซับความเป็นปารีสไปทีละนิดๆเรื่อยๆนะครับแถมเงื่อนไขของเนื้อเรื่องกับการทำงานเป็นนักการตลาดของเอมิลี่เนี่ยยิ่งทำให้เราได้ไปเจอกับหลายๆอย่างหลายๆสถานการณ์ของความเป็นปารีสครับแล้วแถมเธอเป็นคนชอบเที่ยวชอบถ่ายรูปชอบอัพ IG อะไรแบบนี้นะครับเราก็จะได้เหมือนแบบว่าได้ตามเธอไปเที่ยวที่ปารีสเลยนะครับผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยน่าจะอยากไปสัมผัสเมืองชวนฝันแห่งนี้นะครับหลังจากดูซีรีส์เรื่องนี้จบนะคือคิดดูนะเมืองบ้าอะไรมีดีทั้งแฟชั่นศิลปะโรแมนติกและที่สำคัญเรื่องเซ็กโอ้โหนี่มันปัจจัยสี่ของความรื่นเริงจริงๆนะครับโอ้เห็นแล้วแบบอยากไปมากเลยนะและด้วยความที่ปารีสเนี่ยเต็มไปด้วยสถานที่ท่องเที่ยวที่แสนโรแมนติกมากมายนะครับเลยทำให้งานภาพเนี่ยโอ้โหชวนฝันมากครับงานภาพสวยทั้งสถานที่เองมุมมองแสงฉากอะไรเนี่ยโอ้โหดูสวยไปหมดเลยครับงานภาพที่บรรเจิดมากนะครับและที่สำคัญนะเอมิลี่สวยมากครับโอ้โห สวยทุกฉากเลยรวมทั้งเสื้อผ้าหน้าผมเนี่ยโอ้โหหลายๆชุดของเธอเนี่ยบอกเลยว่าเห็นแล้วอยากอุ้มมากเลยนะครับโห costume ของเอมิลี่เนี่ยจัดเต็มจริงๆนะครับและนอกจากนั้นเนี่ยดาราสาวแล้วก็ดาราชายในเรื่องเนี่ยหน้าตาดีกันทั้งนั้นเลยนะครับ คนดูอย่างเราเนี่ยฟินได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายเลยครับแหมมันเพลินจริงๆสรุปโดยรวมแล้วนะครับซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยเป็นซีรีส์ที่เรียบๆไม่ได้มีอะไรมากนะครับแต่ว่ามันดีครับสะท้อนมุมมองสาวมะกันจ๋าๆที่ต้องเผชิญหน้ากับคนปารีสได้อย่างน่าสนใจเลยครับถึงแม้ว่ามันจะไม่ใช่ซีรีส์ที่เข้มข้นมากนักแต่ก็เป็นซีรีส์ที่ทำให้เราสามารถติดตามได้ไปจนจบครับแล้วก็อยากจะดูซีซั่นต่อไปเร็วๆด้วยซ้ำนะถ้าเปรียบเทียบกับอาหารเนี่ยผมมองว่าซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยมันยังไม่ใช่อาหารจานหลักหรืออาหารหนักนะครับเพราะว่าความเข้มข้นของซีรีส์มันไม่ได้ไปถึงจุดนั้นแต่มันจะออกไปทางของทานเล่นครับที่มันเคี้ยวมันเคี้ยวเพลินกินได้เรื่อยๆครับกินได้แบบ แทบไม่มีเบื่อเลยนะกินโหเป็นเพลินจริงๆครับถูกใจสายที่อยากหาอะไรเพลินๆเบาๆดูหรือคนที่คิดถึงการท่องเที่ยวเพราะต้องอุดอู้อยู่แต่บ้านเนี่ยก็สามารถเพลินไปกับการท่องเที่ยวของเอมิลี่ได้อย่างไม่ผิดหวังแน่นอนครับแต่สำหรับใครที่เป็นสายเข้มข้นนะชอบเนื้อหาแน่นๆซีรีส์เรื่องนี้ก็น่าจะยังไม่ตอบโจทย์นะครับเอาเป็นว่าเรามาดูซีรีส์เรื่องนี้แบบเพลินๆเพื่อพักผ่อนแล้วกันถ้าคิดแบบนี้เนี่ยถูกใจแน่นอนครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับซีรีส์เรื่อง Emily ในปารีส แต่ก่อนที่เราจะพูดถึงคะแนนกันผมขอมอบตำแหน่ง MVP ก่อนดีกว่านะครับมันเป็นธรรมเนียมของช่องที่ผมจะมามอบตำแหน่ง MVP ให้กับตัวละครใดตัวละครหนึ่งที่ผมชอบมากที่สุดและตัวละครนั้นก็คือ เอมิลี่ครับ ชัดเจนนะ อย่างที่บอกไปเลยครับ ทั้งความน่ารัก แล้วก็รูปแบบในการใช้ชีวิตของเธอเนี่ย มันไม่อาจต้านทานได้ครับ โอ้โหแบบชอบมากจริงๆนะ กับตัวละครนี้นะครับ เลยขอยกตำแหน่ง MVP ให้กับเอมิลี่ไปเลยนะครับ ส่วนเรื่องคะแนน Emily in Paris เอมิลี่ในปารีส เอาไปเลย 7.5 เต็ม 10 คะแนน เย้ ลองดูกันนะครับ แล้วก็มาพูดคุยกัน แต่ซีรีส์เรื่องนี้ไม่มีพากย์ไทยนะครับ แล้วก็มีฉากอนาจารนิดหน่อยนะ ไม่เหมาะสำหรับเด็กนะครับ นี่ก็เป็นความรู้สึกหลังจากที่ผมดูซีรีส์เรื่องนี้จบ แล้วก็อยากจะมาแนะนำให้เพื่อนๆ ได้รู้จักกับซีรีส์เรื่องนี้นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปนี้ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ